ครับวันนี้เราอยู่กับเสน่ห์รสไทยครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กันเป็นประจำนะครับแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังก็ติดตามเรากันอยู่เป็นประจำด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าเรายังได้รับการถึงถึงแม้ว่าการติดต่อสื่อสารมาถึงเราตัวเราเองเลยเนี่ยอาจจะได้รับบ้างไม่ได้รับบ้างเพราะบางทีเนี่ยไม่ได้ส่งตรงถึงเรานะครับส่งถึงหน่วยงานองค์กรแต่ว่าเห็นว่าอาจารย์มีประสบการณ์ที่มีคนมาถึงตัวเลยฮะเป็นปาปารัสซี่เหรอครับอาจารย์
อืม ใช่ค่ะ อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือบังเอิญเราก็ไปนั่งพูดคุยไปนั่งไปทานข้าวกันที่ร้านอาหาร
ครับ
แล้วก็ไปพูดคุยกัน
ครับ
นะคะว่า เอ่อ อะไรอะ เราพูดถึงเขา เขาก็แนะนำอาหารพื้นเมืองให้
ครับ
แล้วก็พูดคุยกันบอกว่า อ่า ได้ทำรายการเสน่ห์รสไทยนะ เรื่องของการพัฒนาอาชีพ
ครับ
เพื่อนเขาก็ชื่นชม เขาบอกโอ้ดีจังเลย เดี๋ยวเขาต้องไปติดตามด้วย
ครับ
เดี๋ยวเขาจะไปช่วยประชาสัมพันธ์ อาจ อ่า คนนั้นอยู่ที่เพชรบูรณ์
ครับ
เขาก็จะบอกจะช่วยประชาสัมพันธ์ ในขณะที่กำลังคุยกันอยู่ ก็มีเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่โต๊ะข้างๆ
ครับ
เดินเข้ามาทักทายยกมือไหว้สวัสดีค่ะ
ครับ
หนูเรียนกศนอยู่ หนูได้ฟังรายการของอาจารย์ด้วย
อืม โอ้ดีใจจังเลย
อืมตื่นใจ ตื่นเต้นมาก ดีใจมาก
ครับครับดีจริงๆเลยเพราะเพราะเขาได้บอกใช่ไหมครับว่าที่หลังจากฟังแล้วนี่เขาเอาได้ไปทดลองได้ไป มีการฝึกฝน
เขาบอกว่า ได้ทดลองบางอย่างที่มันง่ายๆเพราะเขาอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ
ครับ อ๋อ
แล้วก็อยู่กับเพื่อน
ครับครับครับ
นะอันนี้มันก็อาจจะเป็นข้อจำกัด มันก็เลยเป็นแนวคิดว่าเดี๋ยววันไหนเราคงต้องมานั่งทำไอ้เมนูที่ไม่ต้องใช้พื้นที่มากไม่ต้องใช้ไฟอะไรเนี่ยเผื่อจะได้สะดวก
ครับ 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 ซึ่งนี่เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เรามักจะบอกว่าถ้ามีคำแนะนำอะไรนะครับหรือว่าท่านมีข้อจำกัดอะไรเนี่ยลองบอกมาเพราะว่าการทำอาหารเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถจะปรับประยุกต์ให้เราสะดวกได้ในหลายๆพื้นที่นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ความจำกัดเนี่ยมันไม่ได้จำกัดเฉพาะแค่เรื่องพื้นที่บางทีเนี่ยมันจำกัดในตัวของวัตถุดิบเนี่ยเราก็มักจะบอกอาจารย์มักจะบอกอยู่เสมอว่าเราสามารถจะปรับนั่นแทนนี้ปรับนี้แทนนั้นอะไรต่างๆได้นะครับซึ่งก็คล้ายกับว่าท่านนั้นพอจะรู้ว่าวันนี้อาจารย์ก็มีวิธีการปรับมีวิธีการ
อือฮึ อืม <chuckles>
แปลงแต่อาจารย์ไม่ได้แปลงเองคืออันนี้เขามีของเขามาอยู่แล้วมีของเขามาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าโดยลักษณะแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าได้มีข้อจำกัดอะไรบางอย่างแล้วก็เลยมีการปรับมีการแปลงอย่างที่ว่านี้อยู่ในตำรับอาหารที่จะพูดถึงกันในวันนี้ด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอเวลาที่
มีของเขามาอยู่แล้วอะค่ะ
เราพูดถึงชื่ออาหารแปลกๆเนี่ยแล้วเราต้องมานั่งนึกว่าเอ๊ะมันมีที่มาจากที่ไหนยังไงกันน้ออะไรเงี้ยผมคงเคยจะถามอาจารย์บ่อยนะฮะว่าชื่อนี้มันมาจากไหนชื่อนี้แปลว่าอะไรวันนี้อาจารย์ก็เลยนำตำรับอาหารที่ไม่ต้องถามแค่บอกชื่อมาก็รู้แล้ว
รู้เลยค่ะว่ามาจากไหน
ใช่ถ้าถ้าบอกชื่อมาแล้วยังไม่รู้อีกยังถามอีกว่าประเทศอะไรนี่แย่แล้วทีนี้
<laughs> ค่ะ
วันนี้เมนูของเราชื่อว่า
ทอดมันสิงคโปร์ค่ะ
เอ๊ะมันมาจากประเทศอะไรเนาะ
<laughs> ไม่ต้องถามชื่อบอกอยู่แล้ว
ทอดมันสิงคโปร์จริงๆแล้วเนี่ยหลายท่านอาจจะคิดว่าทอดมันมันน่าจะเป็นตำรับอาหารเฉพาะของไทยไหมมันมีที่อื่นถ้ามีที่อื่นเนี่ยก็อาจจะเป็นที่ที่มันมีเรื่องของพริกแกงอยู่ด้วยเช่นอินเดียน่าจะมีความเป็นไปได้แต่สิงคโปร์นึกไม่ออก
อืม สิงคโปร์น่าจะเป็นเรื่องของเป็นลักษณะของอาหารคล้ายอาหารจีนมากกว่า
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของทอดมันสิงคโปร์มันเพียงแต่ว่าเขาบอกบอกว่าเป็นลักษณะเป็นอาหารของสิงคโปร์แต่ว่าหน้าตามันอาจจะเทียบเคียงหรือคล้ายกับทอดมันบ้านเรา
ฮะ อ๋อแค่มีหน้าตาคล้ายๆกันแต่กรรมวิธีอาจจะแตกต่างกันไปหรือว่า
ใช่ค่ะ
รสชาติก็อาจจะแตกต่างกันไปด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ที่เรียกชื่อแบบนี้เนี่ยก็เพื่อให้สะดวกแล้วก็ทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ไม่น่าจะเป็นของมีมานานอะไรใช่ไหมฮะอาจารย์
เออ ถามว่ามีมานานไหมเราก็เดาไม่ถูก คือเป็นอย่างนี้นะคะ ลองไปค้นหาข้อมูลดูว่าคำว่าทอดมันสิงคโปร์เขาก็บอกว่าเป็นอาหารที่ขึ้นชื่ออย่างหนึ่งของสิงคโปร์
อืม
นะคะ เป็นอาหารของเขาแต่ตำรับที่จะเอามาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังในวันนี้เนี่ยหม่อมหลวงเนื่องนิรรัตน์ได้เอามาบันทึกบอกว่าไปแอบจำของเขามา
ครับ อืมโอ้
แล้วก็มาบันทึกเอาไว้
ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะเป็นที่รู้จักกันมานานแล้ว
ก็น่าจะนานพอสมควร
ครับแล้วจริงๆก็น่าจะเป็นการเทียบเคียงของคนไทยเราด้วยเพราะว่าถ้าชื่อของเขาเองเขาคงไม่ได้ใช้ชื่อว่าทอดมันเขาน่าจะใช้ชื่ออื่น
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับอ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาว่ากันถึงเรื่องของตำรับกันเลยไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะ ชื่อทอดมันสิงคโปร์เนี่ย มันมันตรงมากกว่าทอดมันบ้านเราเนาะ
อ้าวเหรอครับ
เพราะว่าทำไมรู้ไหมคะ มันเป็นเรื่องของการเอาเนื้อสัตว์ ผสมกับมัน
มัน
ใช่ มันเทศ
มันโพเทโต้เนี่ยฮะอ้าว
ใช่ มันเทศมันเทศ มันเทศ แล้วก็ เอาไปทอด
ครับ
ก็คือทอดมันเนี่ย
เออ
ทอดเอามันไปทอดเลยอะ
ทอดกับมันนั่นแหละ
ค่ะ
<laughs>
ในตำรับเนี่ยนะคะ
ตรงเป๊ะจริงๆด้วยฮะ
ในตำรับเนี่ยนะ หม่อมหลวงเรื่องท่านไม่ได้บันทึกรายละเอียด ท่านบอกบอกว่าด้วยความที่ไปแอบจำเขามา แล้วก็เลยมาทดลองทำ
ครับ
ก็เลยไปทดลองทำดูเหมือนกัน
ครับ
ของท่านเนี่ยใช้เนื้อบด
อืม
ใช้เนื้อวัวเนี่ยนะคะ เอาไปบด
ครับ ครับ
เนื้อวัวบดกับเอามันเทศเนี่ยไปนึ่งให้สุก
ครับ
แล้วก็เอามาบด
อืม
เอามาผสมกัน
ครับ
ระหว่างมันเทศกับเนื้อวัว
ครับ
นะคะ ทีนี้ก็เลยทดลองดูว่าอ่ะถ้าสองอย่างเขาเอาอย่างนี้ ก็เลยคิดว่าเอาลงมาสักสัดส่วนเท่าๆกัน
อ๋อ
นะคะเอาเอาเนื้อวัวสักสองขีด
ครับ ครับ
นะคะ เอามันบดก็ชั่งน้ำหนักไว้สองขีดเท่าๆกัน
ครับ
แล้วก็เอามาผสมกัน
ครับ
นะคะ แต่ปรากฏว่าอันนี้รอบแรกที่ทดลอง กลายเป็นว่ามันไม่มี texture ของเนื้อเท่าที่ควร
อัน
มันกลายเป็นมันเยอะไป
อันนี้คือบันทึกของ
ไม่ได้มีการบันทึกอันนี้ทดลองทำเอง
อ๋อ ครับ
นะคะ ในบันทึกแต่ว่าก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง เรานึกถึงมันมันมันฝรั่งปั้นเป็นก้อนเหมือนใบเหยี่ยเอาไปทอดอ่ะ
ครับ ครับ
ก็อร่อยแบบนั้น
อ่า อาจารย์ครับที่บอกว่าเอา เอาเนื้อกับ กับมันมาเนี่ย คือ
เนื้อดิบมันสุก
เนื้อมัน ครับ เนื้อเนี่ยมันต้องเป็นเนื้อสับเนื้ออาใช่ไหม
เนื้อสับค่ะ
ผมก็กำลังนึกอยู่ว่า ถ้าเป็นเนื้อชิ้นเอามา บ
มันจะไม่เข้ากัน
รวมกันมันไม่เข้า ใช่
อ่า
อา
เนื้อสับค่ะ
ครับ นึกออกแล้วครับ
นะ ถ้าสมมุติว่าคนชอบเนื้อเยอะอาจจะเพิ่มปริมาณเนื้อลงไปอีกหน่อย
ครับ
แต่ถ้าสมมุติคนไม่ชอบเนื้อเยอะก็อาจจะใช้มันเพิ่มเข้าอีกหน่อยได้แต่สัดส่วนที่ทดลองทำเนี่ยคือเอามาเท่าๆกัน
ครับ ครับ ครับ
นะคะ อ่า จากนั้นก็ใส่สามเกลอบ้านเรา
ครับ ซึ่งอันนี้เป็น เป็นตำรับแต่เดิมอยู่แล้วว่าเป็นสามเกลอ
ค่ะ
ครับ
กระเทียมพริกไทยรากผักชี
ครับ
แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ
ทีนี้กระเทียมพริกไทยรากผักชีก็เหมือนเดิมครับทุกครั้งที่คุยกันก็คือว่าบอก
เหมือนเดิม
เอ่อ สัดส่วนยาก เพราะไม่รู้ว่าจะทำมากน้อยแค่ไหน <chuckles> นะครับ
ใช่ค่ะ ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
นะคะจากจาก
ถ้าถ้าถ้า ถ้าใช้เนื้อสัตว์เท่าไรครับ?
เมื่อกี้อะประมาณเนื้อสัตว์สองร้อย สองร้อยกรัมนะคะมันเทศสองร้อยกรัม
ครับ ครับ
ก็จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
ได้ ครับ
แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อย
ครับ
นะคะขยำเคล้าให้เข้ากันให้ดี
ครับ
หลังจากที่เข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว ใส่ไข่เป็ดสองฟอง
อืม ครับ
อ่าแล้วก็นวดให้จนทั้งเป็นเนื้อเดียวกัน
เน้นด้วยว่าต้องเป็นไข่เป็ด
ใช่ค่ะ
ต้องการความมันเหรอครับ หรือไงครับ?
ต้องการความมันและต้องการความเหนียว เพราะไข่เป็ดเนี่ยเนื้อมันจะเหนียวและจะเกาะมากกว่า
ครับ
ถ้าเขาบอกว่าถ้าเป็นมันฝรั่งมันเทศอย่างเดียวเนี่ย มันอ่าใส่พอใส่ไข่ไข่ไปแค่ฟองเดียว มันก็สามารถจะปั้นก้อนได้แล้ว
ครับ
แต่ด้วยความที่มันมีเนื้อวัวสับ
ครับ
มันจะทำให้แตกง่าย
ครับ
มันก็เลยจะต้องใช้ตัวไข่เป็ดเนี่ยเป็นตัวช่วยเกาะเพิ่มขึ้น
อื ม ครับ
พอเอาไข่เอาเนื้อไปผสมกับมันปั๊บเนี่ยมันจะมันจะค่อนข้างที่จะแบบไม่ปั้นก้อนยาก
ครับ
ก็เลยต้องใช้ไข่ด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้พอใช้ไข่เสร็จเรียบร้อยก็ปั้นออกมาเป็นก้อน
ครับ
ก้อนกลมๆก่อนนะคะแล้วก็กดให้แบนนิดๆ
ครับ ครับ
ไม่ต้องให้แบนมาก
ครับ
แล้วลงไปคลุกกับแป้ง
อา
เดิมเลยเนี่ยใช้แป้งเอ่อแป้งข้าวเจ้า ผสมกับแป้งสาลี
ครับ
ในสัดส่วนเท่าๆกัน
ครับ
ใส่น้ำเล็กน้อยให้มันข้นๆเลย
อืม
แล้วก็เอาเนี่ยลงไปชุบ
ครับ
แล้วก็ลงไปทอด
ซึ่งนั่นหมายความว่าตอนที่ชุบเนี่ยมันก็จะต้องติดเคลือบมาทั้งชิ้น
ใช่ค่ะ
นะครับ มันไม่ใช่แบบแป้งแห้ง เพราะนี้แป้งเปียก
แป้งเปียกค่ะเปียกแป้งข้นๆซึ่งในปัจจุบันนี้คิดว่าเราน่าที่จะใช้เป็นแป้งทอดกรอบหรือแป้งอื่นที่เป็นแป้งสำเร็จรูปสำหรับการทอดเนี่ยน่าจะได้
ครับ ข้น อา ใช่ ซึ่งมันจะสะดวกกว่า
ค่ะ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าต้องทำให้มันข้นเท่านั้นเอง
ครับ
นะคะอ่า
อืม
จากนั้นก็เอาลงไปทอด
ฮะ
ทอดให้พอเอ่อทอดไฟกลาง อย่าใช้ไฟแรง เพราะมิฉะนั้นเนี่ย ตรงแป้งเนี่ยมันจะไหม้แต่เนื้อยังไม่สุก
ครับ
แต่ปริมาณเนื้อเราเนี่ยไม่ได้มากมาย
ครับ
แล้วก็เนื้อด้วยด้วยความที่ถามว่าทำไมถึงเลือกเป็นเนื้อวัวนะคะ คิดว่าเพราะว่าเนื้อวัวเนี่ยเป็นเนื้อสัตว์ที่สามารถที่จะกินแบบเกือบสุกได้มีเดียมแรเหมือนอย่างที่เขาทำเนื้อย่างอะไรพวก
อา ครับ ครับ
พวกนี้นะคะแต่ถ้าเป็นเนื้อหมูเนี่ยมันจะเป็นต้องสุก
ครับ สุก
ต้องให้สุกทั่ว
ครับ
นะคะอ่ะพอเสร็จเรียบร้อย พอสุกเรียบร้อยก็เอาขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมัน กินกับน้ำจิ้ม
ซึ่งน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
น้ำจิ้มเนี่ยนะคะ คล้ายๆกับน้ำจิ้มไก่
อืม
คล้ายๆนะคะแต่ว่าใช้พริกชี้ฟ้ากับหอมตำหอมเล็กสัก
ครับ ครับ
สามสี่ หัวนะคะกับพริกชี้ฟ้าสัก
ครับ
ห้าหก เม็ด
ครับ
โขลกพริกชี้ฟ้าแดงโขลกให้ละเอียด
ครับ ครับ
แล้วก็ละลายในน้ำส้มเกลือและก็น้ำตาลทราย
อืม ซึ่งพอบอกแบบนี้แล้วเนี่ยก็พอนึกภาพตามไปด้วยนะครับ ก็เห็นภาพความเป็นทอดมัน เพราะว่าลักษณะชิ้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะชิ้นเหมือนกับทอดมันกุ้งอะก็คือเป็นแบนๆแล้วเอ่อเดี๋ยวก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ น่ะ กลม
สันฐานกลมแล้วก็กดให้แบนแต่ว่ามีความหนาหน่อยหนึ่ง
ๆอ่า ใช่ค่ะ
แล้วก็ข้างถ้าเป็นทอดมันกุ้งเขามักจะชุบกับเกล็ดขนมปังแต่ว่าอันนี้เป็นชุบแป้งนะครับ
เกล็ดขนมปังค่ะ ชุบแป้ง
แล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยที่อาจารย์บอกไว้ว่ามันสามารถกินกึ่งกึ่งสุกคือเกือบเกือบสุกแต่ว่าไม่สุกได้เพราะฉะนั้นถ้าทอดออกมาแล้วข้างนอกเหลืองกรอบดีแล้วเนี่ยข้างในมันก็อาจจะยังนิ่มๆอยู่
นิ่มค่ะ
มันก็จะได้รสสัมผัสเนื้อสัมผัสที่แตกต่างกันแบบนี้แล้วก็
ใช่
กินกับน้ำจิ้มก็เหมือนกันกับที่เรากินทอดมันก็ต้องกินกับน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าทอดมันที่เราคุ้นชินทอดมันปลาเนี่ยมันจะแบนกว่านี้อันนี้จะมีความหนามากกว่า
อ่าฮะ มีความหนามากกว่า
พออาจารย์พูดถึงว่าใช้เนื้อแล้วเนื้อมันจะสามารถเกือบเกือบสุกได้ผมก็เลยนึกไปถึงมันก็น่าจะมีเนื้อสัตว์อื่นที่มีลักษณะใกล้เคียงนี้อย่างเช่นในกรณีกุ้งเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ไหมครับเพราะว่ากุ้งมันก็ไม่จำเป็นจะต้องสุกทั้งหมด
ได้ ได้ พอถ้าเป็นกุ้งปั๊บมันคล้ายกับทอดมันกุ้งมากเลย เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีมัน
แต่
แต่ไม่ได้มีอะไรอะ ไขมัน
เอ่อ
มี
เอ่อ
มันหมู
ฮะ
อืม
แล้วก็แล้วก็ไม่มีตัวพริกแกงอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยอยู่แล้วนะครับอ่ามีไอ้ตัวมันที่เอาไปทำสุกแล้วเอามาขยำเนี่ยอาจารย์มันมันทำให้เกิดรสชาติหรือว่าเกิด
ค่ะ
texture อะไรเพิ่มเติมนอกเหนือไปจากความเป็นทอดมันที่เรารู้จักไหมฮะ
มันทำให้มีความรู้สึกเหมือนว่า เอ่อ กิน เดี๋ยวกัน นึกถึง นึกถึงมันบดออกไหมคะ มันบดที่ขายตาม
ครับ
เค เอฟ ซี อ่ะ
ใช่ครับ
สไตล์แบบนั้นอะ
อ่า
แต่ในมันบดมันเหมือนกับมันบดที่มันมีเนื้อสัตว์
ฮะ
แล้วพอ พอ พอเรากัดเข้าไปข้างในเนี่ย มันเหมือนคล้ายๆอย่างนั้นเลย
อ๋อมันก็อร่อยเสียอาจารย์
มี ก็อร่อย มันจะมีหอมกระเทียมพริกไทยรากผักชี
ครับ
อ่ะ มีเผ็ดพริกไทยหน่อยๆเค็มกร่อยๆจากเกลือ
ครับ อืมนี่ผมแอบเปิดดูข้อมูลนะเขาบอกว่าเป็นอาหารชาววังซะด้วย
อืม คืออันนี้เป็นเมนูที่อ่ะคืออย่างว่านะคะเอ่อด้วยความที่รัชกาลที่ห้าโปรดที่จะเสด็จประพาส
ครับ
พอได้ไปชิมอะไรมาก็เอากลับมาเล่าไงฮะ
ครับ
เป็นเรื่องเล่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องเล่าพอเป็นเรื่องเล่าเสร็จก็เอามาทดลองทำ
อืม
พอทำเสร็จเนี่ยหม่อมหลวงเนื่องได้มีการบันทึกว่าเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
น่าคือจำมาว่าเป็นอย่างนี้
แต่ว่าไม่ได้มีสัดส่วนอะไรก็สัดส่วนก็แล้วแต่ว่าเราจะมาคิดประยุกต์ทำกันตอนนี้แล้วเราก็ที่อาจารย์ได้ไปทดลองทำเนี่ยได้ออกมาเป็นสัดส่วนประมาณนี้ส่วนคุณผู้ฟังถ้าหากว่าจะไปทดลองเนี่ยก็แล้วแต่เลยเพราะว่าถ้าลองทำแล้วมันยังเหลวไปจะเพิ่มอะไรเพื่อให้มันข้นขึ้นหรือว่าถ้าลองแล้วเนี่ยพอรับประทานเข้าไปแล้วรู้สึกว่าแหม่เนื้อสัตว์มันน้อยไปก็จะเพิ่ม
อืม เติมได้
ได้เลยเพียงแต่ว่ามันต้องเป็นมัน
ค่ะ มันเทศ
เทศนะครับ
เอามันเทศมานึ่งแล้วก็มาบด
หนึ่ง ครับแล้วก็
เพราะเนื้อมันเทศมันจะมี texture คนละแบบ
อืม
คนละแบบกับมันฝรั่ง
ครับ
แต่กำลังคิดว่าถ้าเอามันฝรั่งมามันก็น่าจะอร่อยเหมือนกันเนาะ
แล้วมันก็ดูจะเป็น
เหนียวกว่า
อ่าใช่
มันจะเหนียวกว่า
มันดูน่าจะหนึบเดี๋ยวอาจารย์คงต้องกลับไปทดลองทำซะละ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> จริงๆถ้าหากว่าพออาจารย์พูดถึงเป็นเอ่อมันบดของที่ที่กินกันกับพวกเบอร์เกอร์พวกอะไรพวกนี้
<laughs> ค่ะ
ไม่ต้องมีมีเนย
ใช
มีอะไรก็ไป่เกี่ยวข้องด้วยเราถึงให้ความรู้สึกที่มันจะนวลเนียนแล้วก็อร่อยอร่อยแบบนั้นในนี้พอมันเปลี่ยนจากตรงนั้นมาเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยมันคงจะเป็นความรู้สึกที่แปลกแตกต่างกันไปอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็จะมีกลิ่นของกระเทียมพริกไทยรากผักชีซึ่งมันจะแปลกตรงนี้แหละ
ฮะ แล้วตัวเนี้ย
ที่มันจะ
ฮะ
ทำให้อร่อยแล้วก็มีความหอม
แล้วก็มีความเป็นไทย
ค่ะ
เพิ่มเติมมากขึ้นไปด้วย
ค่ะ
ไม่ไม่รู้ว่าตอนที่เป็นทอดมันสิงคโปร์ของเขาเองเลยที่เขาทำเนี่ย น่าจะมีไหมฮะกระเทียมพริกไทยรากผักชี
ไม่น่าจะมีนะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่า
เออมันน่าจะเป็นบ้านเรามากกว่า
ใช่ผมว่านี่แหละเป็นส่วนที่ทำให้มีความเป็นไทยเป็นการปรับที่ดึงเข้ามาสู่ความเป็นไทยกันมากที่สุดลองนึกกันเล่นๆฮะอาจารย์ถ้านอกเหนือไปจากเนื้อวัวกับเนื้อกุ้งมันน่าจะเป็นอะไรอื่นได้อีกบ้าง
จริงๆอะปลาก็น่าจะได้นะ
ฮะแต่
เหมือนเราทำทอดมันอะ
ใช่แต่ปลาต้องต้องเป็นแบบทอดมันเลยคือ
ไม่จำเป็นค่ะใช้ปลานึ่งอ่ามกผงเออเนี่ย เดี๋ยวจะกลับไปทำ
ฮะ
เพราะว่าได้แบบได้พอดีได้ได้เนื้อปลา เนื้อปลา ทูน่ามา
ครับ
ปลาทูน่าตัวใหญ่
ฮะ
นะคะเนื้อมันจะเยอะมากเลย
ใช่ฮะ
แล้วก็ได้เนื้อเนื้อมา
ฮะ
กำลังคิดเนี่ยจะกลับไปทำทอดมันสิงคโปร์เนี่ย
ซึ่งซึ่งก็จะต้องเป็นลักษณะเดียวกันก็คือเอาเนื้อดิบมาผสมกับมันสุกเนี่ยเหรอฮะ
มันต้มค่ะ
อืม
แต่อันนี้กำลังคิดว่าน่าจะต้องทำเป็นเนื้อเนื้อสุก
อืม
เพราะว่า อ่ามันค่อนข้างที่จะมีกลิ่นคาวแรง
ครับ
เราก็จะต้องเอาอาวิธีการดับกลิ่นคาวก็คือเอาไปล้างกับน้ำส้ม
ครับ
น้ำส้มสายชูเราเนี่ยนะคะแช่กับน้ำส้มสายชูทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง
ครับ อืม
แล้วค่อยเอามาปรุงมันจะช่วยลดความคาวลงไปได้เยอะ
คือในกรณีที่เป็นเนื้อสัตว์ใหญ่อย่างเป็นเป็นเนื้อวัวอย่างเงี้ยพอนึกภาพออกถ้าไปไปแช่เพื่อดับคาวแต่พอเป็นเนื้อปลาเกรงว่ามันจะทำให้ ไอ้
ไม่ค่ะ
ด้านนอกไม่เป็นไรเลยเหรอครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อเหรอครับอืม
นะคะ ทดลองไปแล้วทำแล้วนะคะคือด้วยความที่ตัวมันใหญ่มากเพราะฉะนั้นพอเราแล่เนื้อมาเนี่ยนะ
อ๋ออ๋อ ครับ
เนื้อน่ะหั่นเป็นท่อนประมาณสักสี่ห้านิ้วเนี่ย
ครับ
ผ่าขวางกลางตัวเนี่ยนะคะ
ครับ
พอเลาะออกมาแต่เนื้อแล้วเนี่ยเนื้อเป็นก้อนเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ
เนื้อเป็นก้อนเสร็จ เลาะเอาหนังออกเพราะด้วยความที่หนังมันค่อนข้างหนาพอมันโต
ครับ ครับ
นะคะก็ไปแช่ลงน้ำผสมน้ำส้มสายชูแล้วก็แช่ทิ้งเอาไว้
ครับ ครับ
สักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็เติมเกลือป่นลงไปหน่อย
อืม ครับ
แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีแล้วก็เอาขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ค่อยเอาเนี้ยมาปรุง
ซึ่งก็คือเอามาสับเหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อผมกลับคิดผมไปคิดเพราะด้วยด้วยด้วยไม่ไม่เคยทำอะไรกับเนื้อปลาจริงจังมากนะฮะก็เลยคิดว่าเนื้อปลาเนี่ยถ้า เอ่อเอามาเป็นชิ้นๆมันมันไม่ไม่ไม่ย่อยอ่ะมันไม่เหมือนเนื้อหมูเนื้อวัวที่แบบว่าสับแล้วมันเป็นเป็นย่อยย่อยแบบนั้นได้อะ
อืม
คิดว่าเนื้อปลามันจะต้องสุกแล้วมันถึงจะสามารถทำอัน
สับได้ค่ะ
สับครับครับแล้วแล้วมันจะเป็นเนื้อแดงด้วยนะฮะทูน่า
ค่ะอืม เนื้อแดง
เนื้อแดงด้วยนะมันก็จะลักษณะคล้ายๆกับเนื้อวัว
ค่ะ
นะครับเรายังมีเวลาเหลืออีกเล็กน้อยครับถ้าเราพูดถึงความเป็นเสน่ห์รสไทยข้อแรกสุดเลยที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องของการนำเอาสมุนไพรที่เราคุ้นเคยกันคือราก
กระเทียมพริกไทย
ผักชีกระเทียมพริกไทยผมจะบอกว่ารากพริกไทยเมื่อกี้นี้
ค่ะ
<laughs> รากผักชีกระเทียมพริกไทยมามามาตำซึ่งอันเนี้ยเวลาเราพูดกันด้วยความคุ้นชินเสมอๆสามเกลอสามเกลอแล้วก็บอกว่ารากผักชีกระเทียมพริกไทยเนี่ยเรา ควรที่จะเอาปริมาณมากน้อยแค่ไหนของตัวรากผักชีกระเทียมและพริกไทยครับมันถึงจะกลายเป็นสามเกลอที่พอเหมาะพอเจาะอาจารย์
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกระเทียมกับรากผักชีเราค่อนข้างจะใส่เยอะ
ครับ
เพราะว่าอ่าเกือบจะเท่ากันเลย
อ่า
อ่าส่วนพริกไทยเนี่ยจะน้อยกว่า
ฮะ
อ่า
แล้วตอนตำเราต้องเริ่มต้นจากตำพริกไทยก่อน
ค่ะ
แล้วก็รากผักชีตาม
ค่ะ
แล้วถึงจะกระเทียม
ค่ะ
แล้วกระเทียมก็ต้องเอาเอาเปลือก
เปลือกออกให้เรียบร้อย
ออกให้หมดด้วยนะครับมันจะคือพอตำละเอียดเนียนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเหลือกลายเป็นอะไรสีน้ำตาลแฉะๆแบบอ่าแล้วก็จะรสชาติอะไรต่างๆมันก็จะ
ค่ะ ใช่ใช่ กลิ่นก็จะหอมเลย
อยู่ในนั้นนะครับเวลาที่นำมาทำกับอะไรก็ตามเราจะได้กลิ่นเนี้ยซึ่งเป็นกลิ่นของความเป็นไทย
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
ที่ชัดเจน
อย่างที่เราเคยคุยกันนะคะว่าถ้าสมมุติว่า อ่าช่วงไหนที่เราได้รากผักชีมาเยอะๆมันจะมีช่วงที่เขาผักชีเจริญเติบโตดีงามมาก
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีอ่าอย่างแมคโครนี่มีแน่นอนเลย
ฮะ
ร้านร้านทั้งหลายเนี่ยจะมีการเอาเฉพาะรากผักชีมาขาย
ครับ
เพราะว่าคนเอาต้นไปหมดแล้ว
อ่า
นั่นแหละเราซื้อมาทำกระเทียมพริกไทยรากผักชี
ครับ
ใส่ช่องแข็งสต๊อกไว้ปรุงอาหารได้
อืม คือสามารถจะเก็บไว้ใช้พอจะต้องการใช้ขึ้นมาก็เอาออกมาทำละลาย
ใช่ค่ะอ่าง่ายที่สุดเลยก็คือเอาใส่ไอ้บล็อกที่ทำน้ำแข็งอะ
ฮะ
ใส่ไว้เป็นก้อนๆๆๆถึงเวลาแล้วก็ควักออกมาหนึ่งก้อนมาใช้
อา อ๋อเออดีผมคิดว่าเวลาที่ทำอะไรแบบนี้แล้วใส่ให้เป็นมันเป็นแข็งเนี่ยมันเหมือนกับจะถูกดึงน้ำออกไปส่วนหนึ่ง เพราะไม่ไม่มีผลอะไรกับรสชาติใช่ไหมครับ
อ่า ที่บอกว่าให้ใส่บล็อกน้ำแข็งจริงๆค่ะดึงน้ำออกจริง
ครับ
นะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยมันมีบล็อกน้ำแข็งที่มันมีการปิดฝา
อ๋อถ้าเป็นแบบนั้นก็จะดีขึ้น
ค่ะ
โอ้ยยุคนี้สมัยนี้ง่ายจังเลยเพราะว่าตอนนี้ที่ผมมีติดตู้เย็นเอาไว้ตลอดเวลาก็คือ มะนาวสดแช่แข็ง
อืม
เป็นมะนาวสดที่คั้นสดแล้วก็
คั้นสดเอาน้ำมะนาวเหมือนกันเลยค่ะที่บ้านก็ใช้
ใส่ ใส่ในถุงที่เป็นถุงซีลแล้วแช่แข็งอยู่ได้เป็นปีเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> เออก็ดี
หน้าที่มะนาวถูกเราก็เตรียมไว้ได้เลย
ใช่เพราะว่าจริงๆหน้าผักชีแพงนี่แพงจริงๆนะฮะ
ค่ะ
มันจำเป็นต้องต้องเก็บแบบนี้นะครับถ้าหากว่าคุณผู้ฟังมีสมาชิกในครอบครัวเยอะๆนะครับก็ก็น่าที่จะทำช่วงที่มีเวลาว่างยังไงก็ลองทำดูครับสำหรับทอดมันสิงคโปร์ที่ว่าเผื่อว่าถ้าสมมุติว่าหาตัวน้ำจิ้ม
อือหือ
ง่ายๆขึ้นมานี่น้ำจิ้มไก่ผมว่าผมว่าก็น่าจะได้
พอได้เลยค่ะ
น้ำจิ้มไก่หรือน้ำจิ้มบ๊วยอะไรก็น่าจะได้อยู่
น้ำจิ้มบ๊วยก็ได้ค่ะเหมือนเรากิน
อ่านะครับ
เหมือนเรากินทอดมันกุ้งอะค่ะ
เออทำนองนั้นเอาละครับวันนี้หมดเวลาของพัฒนาอาชีพกับเสน่ห์รสไทยแล้วนะครับเมนูหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันนะครับวันนี้ขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุท คงเทศลากันเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตาม